อรูปาวจรกุศล อรูปฌาน4 192 ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญมรรคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงอรูปภพ เพราะก้าวล่วงรูปสัญญาโดยประการทั้งปวง เพราะความดับไปแห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่มนสิการซึ่งนานตสัญญา จึงบรรลุจตุตถฌาน อันสหรคตด้วยอากาสานัญจายตนะสัญญา สหรคตด้วยอุเบกขา ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ เพราะโสมนัสและโทมนัส ดับสนิทในก่อน มีสติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน โยคาวจรบุคคลเจริญมรรคปฏิปทาเพื่อเข้าถึงอรูปภพ เพราะก้าวล่วงอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวง จึงบรรลุจตุตถฌานอันสหรคตด้วยวิญญาณัญจายตนะสัญญา สหรคตด้วยอุเบกขา ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข เพราะละสุขและทุกข์ได้ ละถึงอยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล